สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ channel Kankan ห้าศูนย์ห้า ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำข้าวผัดในวันแม่ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ ใช้ตะหลิวนะคะ คนให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ส่วนไข่นะคะ เราก็ได้ปรุงรสแล้วก็ คนเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่ไข่ได้ค่ะ วัตถุดิบหลักๆในวันนี้เลยก็จะมีหมูนะคะ มีไข่นะคะ แล้วก็มีข้าวค่ะ หมูเนี่ยเราก็จะต้องปรุงรสด้วยนะคะ ปรุงรสเนี่ยไม่ต้องเค็มมากก็ได้ หรือว่าถ้าใครชอบเค็มก็สามารถปรุงเค็มได้นะคะ แล้วให้มือเอามือเนี่ย มาผิงใกล้ๆกับกระทะนะคะ ดูว่ารอหรือยัง ถ้าเกิดว่ารอแล้วเนี่ย ก็เริ่มใส่ไข่ ได้เลยค่ะ ระหว่างที่ทำแบบนี้นะคะ ให้คนไข่ไปด้วยเพื่อที่เราจะได้เป็นไข่คนค่ะ ถ้าเกิดว่าผัดแล้วไข่ได้ตัวแล้วนะคะ ให้กดไปปรับให้ ความร้อนเนี่ยเบาลงด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเช็คดูด้วยนะคะว่าไข่เนี่ยมันไหม้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไข่ไหม้นะคะ ให้ปรับไปที่เบอร์สี่นะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ไหม้เนี่ย ก็ยังใช้เบอร์หกที่ยังคงแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเคพอได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ ปรับความร้อนลงมา แล้วก็สามารถใส่หมูได้เลยนะคะ อันนี้นะคะหมูเนี่ย ก็ พอโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะแบบมีเสียงดังเลยนะคะ ใครที่ชอบเนยก็สามารถใส่เนยได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ผัดจนได้ตัวนิดนึงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นสีความไหม้ของนี้เนี่ย ก็คือแบบมันมีความร้อนแล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านหมูในบางครั้งค่ะ ส่วนข้าวนะคะเราจะใส่ตอนที่หมูกำลังได้ตัวพอดีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราจะผัดไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้แบบมันได้ตัวแบบเต็มที่ก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวลงไปด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ข้าวเลยนะคะ ข้าวก็ใส่มากน้อยแล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ ความชอบว่ากินแค่ไหนพอนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้ก่อน ส่วนใครที่ชอบ พริกนะคะก็สามารถใส่ได้ตอนที่ผัดกำลังดีนะคะ ต่อจากนี้นะคะก็จะแบบใส่เกลือลงนิดน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ให้มีแบบความหวานแล้วก็ความเค็มนะคะ นี่ค่ะ พริกป่นนะคะ เราจะใส่เป็นแบบพริกป่นซองค่ะ ใครชอบเผ็ดใส่ได้เยอะเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ใส่น้อยๆก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะผัดอีกสักพักด้วยไฟความอ่อนนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแบบทำแบบนี้เพื่อให้ข้าวเนี่ยมันแยกตัวไม่เป็นก้อนค่ะ ได้ตัวประมาณนี้นะคะ ที่ข้าวของเราเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นก้อนแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ แล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็แบบ เอาข้าวที่ติดบนกระทะอะไรประมาณเนี้ย ลงมานะคะ บางทีก็ยกกระทะขึ้นมาบ้างก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันร้อนจนเกินไปค่ะ อันนี้คือใส่พริกแล้วนะคะ ใครที่ไม่ชอบพริกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยใส่เป็นพริกป่นซองนะคะ ก็ได้ที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เตรียมชามแล้วก็จานเพื่อที่จะตกแต่งกันเลยค่ะ